ตอนนี้เราอยู่กับรถที่เป็นไฮไลท์ที่สุด Top of the Town ตอนนี้ก็คือ NMAX ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับ เป็นรถที่ไม่พูดก็ไม่ได้นะครับ เป็นกระแสมากๆในช่วงนี้ครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เป็นครั้งแรกของ Yamaha ครับ มามาใส่ในตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้จะพาไปดูกันครับว่าเขามีความพิเศษอย่างไรครับ กับเจ้า NMAX ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เรียกสั้นๆว่า Transformer เมืองไทยนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกกันเลยนะครับ ตัว NMAX ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเขามีการปรับโฉมเป็น All New เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ในรูปลักษณ์ของ Transformer เมืองไทยนั่นเองครับ การดีไซน์นะครับบอกเลยนะครับว่ามีความทันสมัยแล้วก็ดูแพงมากๆสำหรับ NMAX รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Standard มีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้านะครับ สีดำ สีขาวนะครับ แล้วก็สีแดงครับ เขามีจุดสำคัญที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังครับว่ามีจุดไหนบ้างนะครับที่ควรซื้อแล้วก็มีความน่าเล่นมากแค่ไหนครับในปี สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูจุดที่เขาเรียกว่ามันเหมือนกันก่อนละกันครับ ระหว่างตัว Tech Max แล้วก็ตัว Standard ครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบจุดที่มันเหมือนกันให้ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับนั่นคือการดีไซน์ของไฟหน้าไฟโคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ตัว Tech Max และตัว Standard นะครับ มาในลักษณะการดีไซน์เหมือนกันเลย มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ บอกเลยว่าสว่างมากนะครับ แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ให้ความสว่างตอนกลางคืนบอกเลยนะครับว่าเป็นไฟที่มีความคมชัด แล้วก็ฉายแสงไปได้แบบเส้นตรงนะครับทำให้แสงไม่ฟุ้งกระจายนะครับทำให้คนขับสามารถมองเห็นเส้นทางได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี เอาง่ายๆคือ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ ทั้งตัว Tech Max แล้วก็ตัว Standard ครับ ดีไซน์ตัวนี้โหบอกเลยนะครับว่าเป็นรถของคนมีฐานะจริงๆครับ ใครที่อยากบ่งบอกถึงฐานะนะครับ ต้องขับคันนี้นะครับ บอกเลยว่าดูแพงแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่สองนะครับ สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ทั้งตัว Standard แล้วก็ตัว Tech Max นะครับ เขามาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ค่ายอื่นไม่มีการทำได้แบบนี้แน่นอนครับ Yamaha จัดมาให้แบบเต็มๆทั้งล้อหน้าล้อหลังปลอดภัยถึง สอง เด้งเลยทีเดียวครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมาพร้อมกับระบบ ที ซี เอส ป้องกันล้อลื่นไถลอีกด้วยนะครับ ทั้งตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัว Tech Max นั่นเองครับ บอกเลยครับว่าใครอยากได้รถที่ไม่กักฟังก์ชัน แล้วก็ดูหรูขนาดนี้ต้องหันมาที่ NMAX ปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นครับ บอกเลยครับว่าคุ้มราคามากๆครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวดีไซน์ของไฟท้ายกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Tech Max นะครับ แล้วก็ตัว Standard การดีไซน์เหมือนกันหมดนะครับ มาพร้อมกับแบบ Full แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับไฟท้ายที่โคตรสวยนะครับ เล่นเส้นสายที่สวยมากๆนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ก็มาเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ บอกเลยครับว่าประหยัดพลังงานแล้วก็มีความทนทานมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ดีไซน์นะครับของเขานะครับ บอกเลยครับว่าเวลาเบรกนะครับอย่างสวยนะครับ นี่นะครับท่านใดที่สนใจนะครับรถที่ฟังก์ชันจัดเต็มมาจนถึงไฟท้ายแบบนี้นะครับปกติเป็นหลอดไส้นะครับปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้เป็นหลอดแบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆครับนะครับตัวนี้นะครับสำหรับตัว NMAX นะครับที่มีเหมือนกันนะคือมาแบบช่อง ยู เอส บี Type C เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะบอกเลยนะครับว่าไฮโซแล้วก็ล้ำสมัยมากๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดสวิตช์นะครับ เปิดปิดกุญแจนะครับที่เป็นแบบเหมือนเดิมนะครับ แบบเตาแก๊สนั่นเองครับ ทั้งตัวตัวท็อปสุด แล้วก็ตัว standard นั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดเบาะนะครับ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ สะดวกสบายมากๆ เติมน้ำมันที่ด้านหน้า ขนาดถังน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตรนั่นเองครับผม เดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะของเจ้า สอง ตัวรุ่น Tech Max แล้วก็ Standard นะครับ มีขนาดเบาะที่เท่ากัน นั่นก็คือสามารถเก็บสัมภาระได้ถึง ยี่สิบห้า ลิตรกันเลยทีเดียวครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ด้วยการดีไซน์ของ Yamaha บอกเลยครับว่าเก็บงานรายละเอียดแบบสุดๆจริงๆ มาพร้อมกับนี่ตัวถังแบบลาย Kevlar นะครับ โอ้โห งานปานีตมากๆนะครับ ถึงจุดที่อยู่ลึกที่สุดทาง Yamaha ก็ไม่ปล่อยปละละเลยนะครับ เท่มากๆนะครับ มาพร้อมกับลาย Kevlar นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงคอนโซลหน้ากันเลยครับ จุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือมีตัวนะครับอ่าเกะด้านหน้าของตัวรถนะครับ บอกเลยครับว่าล็อกไม่ได้นะครับ ตัวนี้ห้ามลืมของมีค่าเด็ดขาดนะครับ ไม่สามารถล็อกได้ในขณะที่รถล็อกอยู่นะครับ แล้วก็นะครับมาถึงช่วงที่นะครับที่แตกต่างไปจากตัว Tech Max นะครับ นั่นก็คือตัวนี้เป็นตัว Standard นะครับ มาพร้อมกับจอนะครับผม แอล ซี ดี นะครับผม สามจุดสอง นิ้วนั่นเองครับ เดี๋ยวจะให้แผนกล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับ เห็นรายละเอียดนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอนะครับที่เป็นสีขาวดำนะครับ มาพร้อมกับนี่ตัวบอกไฟเลี้ยวนะครับ ไฟผ่าหมากนะครับ แล้วก็มีนะครับข้อมูลต่างๆของตัวรถจะขึ้นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมนะครับ ตัวนี้เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังบอกค่าแบตเตอรี่นะครับ บอกอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ บอกระยะไมล์นะครับ แล้วก็มีบอกนะครับข้อมูลฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายนะครับ บอกเลยครับว่าฟังก์ชันจัดเต็มนะครับ ตั้งแต่รุ่นนะครับตัว standard เลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับเขามีอ่าด้านขวามือนะครับเขามีไฟผ่าหมากมาให้นะครับ มี Idling Stop นะครับตัวนี้นะครับที่มีในรุ่นของ Standard นะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับสามารถเซตค่าเมนูได้นะครับที่หน้าจอนะครับนี่เขาจะขึ้นตัวนี้นะครับหน้าจอว่าเราอยากได้โหมดตัวแบบไหนบ้างนะครับเขาก็จะขึ้นทั้งหมดให้เรารู้กันเลยทีเดียวครับแล้วก็มีไฟต่ำไฟสูงด้านนี้บอกเลยนะครับว่าไฟสูงสว่างมากนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวแล้วก็มีแตรด้านนี้นั่นเองครับเดี๋ยวเราจะพามาดูจุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็มีเหมือนกันทั้งตัว Standard แล้วก็ตัว Tech Max นั่นก็คือโช้คหลังนะครับที่มีการปรับนะครับให้มีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับลดปัญหาการบ่นของรุ่นที่แล้วแล้วนะครับบอกเลยครับว่าโช้คในตัวปีนี้นะครับบอกเลยว่าฟิตมา firm มากยิ่งขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็นะครับตัว Standard นะครับสิ่งที่แตกต่างนะครับจากตัว Tech Max อย่าง สิ้นเชิงนะครับนั่นก็คือในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นั่นเองครับตัว Standard นะครับยังคงมาในเครื่องแบบ Blue Core ที่มาพร้อมกับเม็ดตุ้มเหมือนเดิมนะครับอ่าใช้เม็ดตุ้มในการแรงเหวี่ยงของเม็ดตุ้มอยู่นะครับตัวนี้นะครับยังไม่ใช่ระบบ Y ซี วี ที นะครับผมตัวนี้นะครับแหมเสียดายมากๆนะครับน่าจะใส่มาให้เหมือนกันหมดแต่ด้วยความราคาที่อาจจะอัพสูงขึ้นนั่นเองครับก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเหมือนกันครับมาพร้อมกับการดีไซน์ใหม่ทั้งหมดแล้วก็นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับแต่นะครับที่ยังคงเหมือนเดิมก็คือตัวเครื่องนั่นเองครับที่เป็นใช้ระบบเม็ดตุ้มแรงเหวี่ยงอยู่นั่นเองครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับตัว Tech Max ตัวท็อปที่สุดของรุ่นแล้วนะครับสิ่งที่นะครับไม่เหมือนกันนั่นก็คือนี่นะครับชุดด้านข้างนะครับมาพร้อมกับสีเทานะครับบอกเลยครับว่าปกติตัวของตัว Standard จะเป็นสีดำนะครับชุดข้างตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มาพร้อมกับตัดด้วยสีเทานะครับบอกเลยครับว่างานดูพรีเมียมแล้วก็เท่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังเขายังมาพร้อมกับโลโก้นะ NMAX นะครับเดี๋ยวให้แพนกล้องเข้ามาใกล้ๆอีกทีก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว NMAX สีทองนะครับบอกเลยนะครับว่า บอกเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับสีทองนะครับตัว Standard จะเป็นสีดำนะครับตัวนี้บ่งบอกถึงฐานะมากๆ NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สีทองนั่นเองครับครับผมเดี๋ยวจะมาพูดของตัวเครื่องตัวนี้ให้ฟังนะครับสำหรับตัว Tech Max ครับว่าเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าใครเขายังไงครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่อง Y ซี วี ที อี ซี วี ที นะครับบอกเลยครับว่าไม่มีการใช้เม็ดตุ้มแรงเหวี่ยง เป็นที่เรียบร้อยครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ของโลกใบนี้เลยก็ได้ครับในสำหรับตัวรถจักรยานยนต์ครับมาในรุ่นนี้ครับตัว NMAX ปี สองพันยี่สิบห้า Tech Max นั่นเองครับเขาดียังไงครับตัวที่ไม่มีเม็ดตุ้มนะครับก็คือจะทำให้นะครับ การทำงานของอัตราแรงบิดนะครับได้ดียิ่งขึ้นครับ สมมุติว่าเวลาเราบิดปุ๊บนะครับแรงบิดก็จะมาเลยทันทีครับ ไม่ต้องรอการเหวี่ยงของเม็ดตุ้มอีกต่อไปนะครับทำให้รถคันนี้นะครับมีการขับขี่ที่ smooth มากยิ่งขึ้น สั่งปุ๊บก็มาเลยนะครับ บอกเลยครับว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็น่าจับตามองมากๆครับ ตัวนี้นะครับเขาใช้การสั่งงานแบบชามไฟฟ้านั่นเองครับ ก็คือนะครับตัดเม็ดตุ้มออกไปนะครับ ใช้การทำงานจากกล่อง อี ซี ยู เข้ามานะครับ สั่งการให้สายพานนะครับ บีบนะครับ ที่มีการจังหวะที่มีความ smooth มากยิ่งขึ้นครับทำให้รถคันนี้นะครับบอกเลยครับว่าบิดปุ๊บก็มาปั๊บนะครับ อย่างที่แจ้งกันเลยทีเดียวครับ ตัวที่แตกต่างไปนะครับก็แล้วก็เป็น Top of the Town นะครับ มาพร้อมกับจอแบบ สอง ชั้นนะครับ โอ้โห บอกเลยนะครับว่าตัว Tech Max นะครับไม่กักฟังก์ชัน ยกฟังก์ชันจากตัว X-Max มาใส่ในตัว NMAX เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จอแรกนะครับบอกเลยนะครับว่ามีการบอกอ่าการจุน้ำมันนะครับผมแล้วก็มีนะครับระยะไมล์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระยะรอบวัดนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมาย ตัวนี้นะครับมีแอปพลิเคชัน Garmin อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ที่ดียังไงครับ แน่นอนครับว่าหลายคนคงรู้ว่า Garmin นะครับหนึ่งนะครับผมมีความแม่นยำในการนำทางมาก ๆนะครับ แล้วก็แสดงนะครับภาพนะครับผมแล้วก็มีการบอกนะครับทางเลี่ยงต่างๆนะครับ เวลาเราขับขี่ไปนะครับ มีทางเลี่ยงที่ดีกว่านะครับเขาก็จะแจ้งขึ้นมาในจอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็บอกสภาพอากาศได้แม่นยำมาก ๆนะครับ มาพร้อมกับระบบ Y Connect ด้วยทั้ง สอง รุ่นนะครับ บอกเลยนะครับว่าทั้ง สอง รุ่น Standard แล้วก็ตัว TechMax มี Y Connect มาให้เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่แตกต่างนะครับ อย่างที่บอกไปนั่นก็มี Garmin นะครับ มีฟังก์ชันที่ดีเหนือล้ำกว่าใครแน่นอนครับ ในเรื่องของการระบบนำทางนั่นเองครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เขามีความที่แบบว่าน่าเล่นมากๆนะครับ ก็คือมีโหมดนะครับ การขับขี่ทั้ง Town Mode แล้วก็ Sport Mode ครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ มี สอง โหมดอัตราการขับขี่นะครับ มี T Mode นะครับ นั่นก็คือ Town Mode เอาไว้ขับขี่ในตัวเมืองนะครับ ขับสบายๆ นุ่มๆ ในเมืองนั่นเองครับ พอมาโหมดสปอร์ตปุ๊บนะครับ อ่า ช่วงการขับระยะไกลนะครับ บอกเลยครับว่าทำให้อ่านอัตราการเร่งนะครับ มาแบบจัดเต็มมากๆนะครับ เมื่อกดตัวนี้นะครับ เขาสามารถกดนะครับได้อยู่ที่ด้านหน้าของแฮนด์ด้านซ้ายนั่นเองครับ บอกเลยครับว่าสะดวกสบายในการใช้มากๆนะครับ แล้วก็มีปุ่มอ่าทุกท่านจะเห็นว่ามีปุ่มต่างๆ มากมายนะครับ มี shift นะครับ มีปุ่ม shift ให้ด้วยนะครับ ปุ่ม shift นี้นะครับสามารถเพิ่มอัตราการเร่งได้ถึง สาม ระดับ แล้วก็ลดอัตราการเร่งได้ถึง สาม ระดับครับ เวลาเราจะเร่งแซงนะครับ กดปุ่มนี้ครับ สั่งการมาเลยครับ พุ่งปู๊ดเลยนะครับผมมาพร้อมกับระบบ วาย อี ซี วี ที ครับทำให้ตัวนี้กดปุ๊บ อัตราเร่งมาทันทีโดยไม่ต้องรอนะครับ เหมือนกับการเหยียบคันเร่งรถเก๋งเลยนะครับ เหยียบคันเร่งรถออโต้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกันเลยทีเดียวครับ มาพร้อมกับปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ เราสามารถจัดแต่งได้นะครับตามปุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าสะดวกสบายมากๆ มีการบอกทริปหนึ่งทริปสองนะครับ แล้วก็การบอกแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เราอยากปรับนะครับ ปรับจอตัวนี้ให้เป็นรูปแบบใดเราก็สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เวลาเรามี ไลน์ หรือว่า Messenger เข้ามาทางนี้นะครับ เขาจะแจ้งเตือนทันทีครับ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ กดวางโทรศัพท์ได้ เพิ่มเสียงลดเสียงเพลงได้จากปุ่มนี้ได้หมดเลยนะครับ บอกเลยครับว่ายกจาก X-Max มาใส่ใน NMAX ในราคาขนาดนี้นะครับ บอกเลยครับว่าไม่มีกักฟังก์ชันแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Idling Stop นะครับที่มีมาเหมือนในตัว Standard แล้วก็ตัว Tech Max มีเหมือนกันนะครับ ปุ่มไฟผ่าหมากมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปุ่ม Start จะอยู่ด้านนี้นะครับ สิ่งที่ควรเล่นนะครับ อย่างที่บอกไปจอ สอง ชั้น จอสีคุ้มมากๆ แอปพลิเคชัน Garmin รับสาย แล้วก็วางสายรับโทรศัพท์ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนเพลงได้เพิ่มเพลงได้นะครับผม แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างครบครันนะครับ ที่หน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วก็มีนะครับอย่างที่บอกนะครับ มีการปรับ T Mode Sport Mode ได้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม shift ที่สามารถเอาไว้เร่งอัตราเร่งได้บอกเลยนะครับว่า โอ้โห ราคาเท่ากับนะครับ อีกค่ายหนึ่งนะครับ ราคาใกล้เคียงกับอีกค่ายหนึ่ง แต่ว่าให้ฟังก์ชันที่เหนือกว่าขนาดนี้นะครับ ก็ต้องคงหันมาเล่นตัวนี้น่าจะคุ้มกว่าครับ ครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่แตกต่างไปจากตัว Standard นั่นคือการดีไซน์ของตัวเบาะนะครับ มาพร้อมกับการเดินด้ายนะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็การดีไซน์ที่มีความพรีเมียมมากกว่าตัว Standard นั่นเองครับ มีการเบาะหนังแบบอย่างดีนะครับ ผมเดินด้ายอย่างสวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับคุ้มมากๆ เดี๋ยวจะมาสรุปกันให้ฟังเลยครับว่าตัวธรรมดานะครับ แล้วก็ตัว Tech Max นะครับว่าเขามีจุดไหนบ้างหลักๆเลยที่แตกต่างไปนะครับ อันดับแรกนะครับในเรื่องของตัวระบบการส่งกำลังนะครับ ตัว Tech Max นะครับจะส่งกำลังด้วยไฟฟ้านะครับผ่านกล่อง อี ซี ยู เขาเรียกว่า วาย อี ซี วี ที นั่นเองครับ ส่วนตัว Standard นะครับยังคงใช้ระบบแบบเม็ดตุ้มแรงเหวี่ยงเหมือนเดิมนั่นเองครับ จุดที่สองนะครับสิ่งที่แตกต่างไปนั่นก็คือตัวเรือนไมล์นะครับ ตัว Standard จะเป็นจอ สามจุดสอง แอล ซี ดี นั่นเองครับ ตัวนะครับตัว Tech Max จะเป็น สอง ชั้น สี่จุดสอง นะครับ บอกเลยนะครับว่าตัว Tech Max นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันแอปพลิเคชัน Garmin ครับ แล้วก็มีนะครับการควบคุมผ่านระบบการขับขี่ถึง สอง แบบด้วยกันนะครับ แล้วก็ T Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับ แล้วก็มีปุ่ม shift ที่สามารถเพิ่มอัตราเร่งได้แบบคล่องตัวมากๆครับในตัว Tech Max ครับ จุดที่ สาม ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับในเรื่องของตัว ชุดข้างของตัวรถนะครับที่มีการเล่นชุดข้างที่เป็นสีเทานั่นเองครับ จุดที่สี่นะครับในเรื่องของตัวเบาะนะครับตัว Tech Max จะมาพร้อมกับเบาะแบบพรีเมียมเดินด้ายนะครับสีเหลืองนั่นเองครับบอกเลยว่าทำให้รถคันนี้มีความสปอร์ตแล้วก็ความหรูหรามากยิ่งขึ้นครับ จุดที่เป็นไฮไลท์ที่เหมือนกันทั้ง สอง รุ่นนั่นก็คือนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและก็ล้อหลังครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Traction Control ครับป้องกันการลื่นไถลของตัวรถนั่นเองครับ บอกเลยนะครับว่าตัวเริ่มต้น standard ก็ใส่ฟังก์ชันความปลอดภัยมาให้แบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับในตัวธรรมดานั่นเองครับ ส่วนตัว Tech Max นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับ บอกเลยนะครับว่าราคานะครับสูสีกับตัวคู่แข่งมากนะครับ แต่แต่นะครับฟังก์ชันจัดให้มาเต็มขนาดนี้เริ่มตั้งแต่เบรก เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าล้อหลังแล้ว มาพร้อมกับระบบ Traction Control อีกต่างหากครับ ราคาใกล้เคียงกันขนาดนี้ ดีไซน์ที่ดูเป็น Transformer แล้วก็รถคนรวยขนาดนี้นะครับ ต้องหันมาใช้ nmax ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ บอกเลยครับว่าคุ้มค่ากับการรอคอยมากแน่นอนนะครับ